สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโค้ชTooky Sweden อีกครั้งนะคะ กับ PageQQ เรียนรู้การเล่น PageQQ โคตรง่ายสไตล์โค้ชตุ๊กกี้นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกนะคะ แบบใหม่ล่าสุดใช้ไลกว่าเดิมณวันนี้เลยนะคะ วันที่ 24 เมษายน เดี๋ยวเรา 2560 เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ www.PageQQ กันก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Dashboard นะคะ ใส่รหัสสมาชิกกับ รหัสผ่านของเรานะคะ แต่ว่าตุ๊กใส่ไว้แล้วนะคะ อันนี้นะคะหน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับ ตุ๊กจะสมัครตรง Register ตรงนี้นะคะวันนี้แต่ว่าสำหรับใครที่ได้รับลิงก์สมัครจากเพื่อนๆนะคะ ก็กดเข้าไปตรงลิงก์สมัครได้เลยเหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย อันนั้นอาจจะอัตโนมัติด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวเราคลิกเข้ากันไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อ่านรายละเอียดนะคะ อย่าลืม นี่เห็นไหมคะ แบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ภาษาไทยนะคะ เลือกภาษาได้ด้วยนะคะเราจะสมัครกันเป็นภาษาไทยนะคะ อย่าลืมนะคะ อ่านกฎระเบียบการใช้งานและการเป็นสมาชิกให้ชัดเจนนะคะ ให้ชัดเจนโดยเฉพาะที่เป็นสีแดงนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเห็นตรงนี้ QR code อย่าลืมแอด Line กันไว้สอบถามนะคะ รอรับประกาศต่างๆ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็กด accept condition ไปได้เลยนะคะ ยอมรับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาตรง email section นะคะ ให้ใส่อีเมลของเราไปค่ะ ต้องจำให้ได้นะคะ รหัสผ่านอีเมลเราอะไรนะคะ ใส่อีเมลไป เป็น ใส่อีเมลของเราที่จะใช้ทำการสมัครนะคะ ใส่อีเมลเข้าไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใส่อีเมลเข้าไป อีเมล เช็คให้เรียบร้อยด้วยนะคะ Gmail จะเสถียรที่สุดนะคะ เป็นไปได้ก็ให้ใช้ gmail.com เนาะ ถ้าไม่มีก็สมัครใหม่ได้ค่ะ สมัครง่ายๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ กด next ไปเลยจ้า เห็นไหมคะ มันก็จะมี information section นะคะ นิดเดียวค่ะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยว ซูมให้เห็นกันทุกตัวเนาะ ก็ไปที่ personal ค่ะ จะมีให้เลือกนะคะปกกุล business กับ personal ให้เราเลือกเป็น personal นะคะ ประเทศนะคะ ถ้าเราอยู่ต่างประเทศก็ให้เลือกตามประเทศที่เราอาศัยอยู่นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ประเทศไทยก็ไม่ต้องกดเลือกนะคะ ก็คือเป็นประเทศไทยได้เลยนะคะ Enter full name ชื่อนามสกุลของเราค่ะ จะเป็นภาษา ถ้าเราเลือกไทยแล้วก็เขียนไทยไปเนาะ เลือกภาษาอังกฤษก็เขียน ถ้ามีภาษาอังกฤษในบัตรประชาชนก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ เดี๋ยวเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เลือกนิดนึง โอเค S A P S A H เช็คให้ดีนะคะ ฮับเสาะนะคะ ฮับเสาะ วะลือเมาะ โอเค นามสกุล จะช้านิดนึงนะคะ ไปแบบช้าๆนะคะ ไม่อยากให้ผิดนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่เลือกเซ็กส์เซ็กก็คือเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ male หรือ female female เป็นผู้หญิง male เป็นผู้ชายนะคะ ที่อยู่นะคะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ที่อยู่การติดต่อตามบัตรประชาชนหรือว่าที่อยู่ปัจจุบันก็ได้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะที่อยู่ อันนี้มือหนึ่งถือโทรศัพท์เป็น ข้อมูลก็เลยจะช้านิดนึงนะคะ อันนี้สาวใต้นะคะมาแล้วนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ของเราทำได้ทั่วโลกนะ เล่นได้ทั่วโลกนะคะ จังหวัด นราธิวาสนะคะ ง่ายค่ะ แต่ว่าคีย์ให้ดูช้าๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ รหัสไปรษณีย์จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้ามีก็ใส่ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ห้ามพลาดนะคะ เบอร์โทรนะคะ ต้องใช้เบอร์โทรที่ติดต่อได้สะดวกด้วยนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ใช้ เป็น ประเทศไทยก็จะเป็น 66 นะคะ ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือเนาะ เป็นมีเบอร์บ้านก็ใส่เป็นเบอร์บ้านไปนะคะ โอเค แต่ว่าเป็นมือถือจะสะดวกกว่าเนาะ จะติดต่อได้นะคะ กด next เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเป็นลิงก์ที่เพื่อนส่งให้เราตรงเนี้ย มันจะขึ้นอัตโนมัติเป็นรหัสสมาชิกของคนที่แนะนำเรานะคะ เพราะว่าการสมัคร PageQQ มันต้องมีคนแนะนำเราเนาะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ อันนี้คือกดจาก register หน้าเพจก็คือเราต้องมาคีย์นิดนึง ถามผู้แนะนำด้วยนะคะว่าเขาชื่ออะไร ชื่อจริงนามสกุลจริงจะได้ไม่ผิดนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอขึ้น ติ๊กถูกสีเขียวทั้งหมดก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเรากด sign up ตัวเนี้ย มันก็จะขึ้นรหัสสมาชิกแล้วก็ รหัสผ่านให้เราได้เลย ส่วนรหัสผ่านเราค่อยไปแก้ไขทีหลังได้นะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนนะคะ ก็จะมีคันประเทศนะคะ ID ชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์โทร อีเมลนะคะ สปอนเซอร์ ชื่อสปอนเซอร์ขึ้นมาเราเช็คนิดนึงว่าถูกต้องไหมนะคะ เสร็จแล้วกด sign up เลยค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การสมัครสมาชิกแบบใหม่ล่าสุดใช้ไวกว่าเดิมค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เราก็ได้รหัสสมาชิกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้โชว์ได้เดี๋ยวอีกสักพักตุ๊กก็จะเปลี่ยน รหัสสมาชิกนะคะ เปลี่ยน รหัสผ่านนะคะ เพราะว่าตรงนี้ โชว์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านให้เขาไปนะคะ ให้เขาเปลี่ยนรหัสผ่าน โอเค นะคะ วันนี้สมัครง่ายมากๆ เราก็สามารถใช้ตรงนี้เข้าไปใช้งานได้เลยนะคะ จะใช้ฟรีตลอดชีวิตคุณก็ไม่ต้องแนบสลิป 1,000 บาทนะคะ โอนเงินเข้าบริษัทแต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะคะ ไม่ต้องเล่นฟรีละค่ะโอนเงิน 1,000 บาทตลอดชีวิตสามารถสร้างกำไรให้ตัวเองนะคะ ยันลูกยันหลานได้เลยนะคะ วันนี้การสมัครแบบง่ายๆล่าสุดโดย CoachTookySweden นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ หากท่านใดสงสัยอะไรติดต่อที่ Facebook หรือ Line ได้โดยตรงนะคะ หรือติดต่อคนที่ ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณนะคะ นั่นหมายถึงเขาก็คือทีมงานของเรานะคะ วันนี้โค้ชตุ๊กกี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ